ท่านประโยคาวาจรทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็ขอปรารภ เรื่องอานาปานุสติกรรมฐานต่อไป สำหรับการเจริญพระกรรมฐาน ท่านจะจับกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตาม เช่นอานาปานุสติกรรมฐาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติ เราก็มักจะปฏิบัติควบกับพุทธานุสติกรรมฐาน การทำอย่างนี้ไม่ใช่ของผิด เป็นของถูกเขาเป็นพระอรหันต์กันมามากแล้ว ก็ขอเตือนว่าท่านจะใช้กรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็ตาม จงใช้กองนั้นให้ถึงอรหัตผล ในเมื่อเราเริ่มทำสมถะกองใด จงใช้สมถะกองนั้นให้ถึงอรหัตผล คือว่าไม่ต้องไปเที่ยววิ่งไปหาที่โน่นวิ่งไปหาที่นี่ ไอ้ความดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่จิตของเรา ทราบไว้แต่เพียงเท่านี้ การพลั้งพลาดที่ผ่านมาแล้ว จงถือว่าเป็นครู คำว่าพลั้งพลาดในที่นี้เพราะว่าเราใช้เวลามาก แต่ถ้าว่าผลแห่งการปฏิบัติมีผลน้อย ที่เป็นอย่างนี้เพราะขาดความเข้มแข็งของจิต ถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านเขาถือว่าไม่เอาจริงเอาจัง สักแต่ว่าทำ สักแต่ว่าศึกษา มีความเมาในตน มีความเมาในจิต เมาในราคะเมาในโลภะเมาในความโลภเมาในความโกรธเมาในความหลง ก็เพราะว่าเมา จึงไม่สามารถจะทำจิตให้เบาบางจากกิเลสได้ เหตุที่จะมาอย่างเดียวก็คือขาดความเอาจริงเอาจัง จรณะสิบห้าฟังแล้วไม่ปฏิบัติ บารมีสิบฟังแล้วไม่สนใจ อิทธิบาทสี่ฟังแล้วก็วางไว้ พรหมวิหารสี่ฟังแล้วก็ทิ้งไป ที่เราไม่สามารถจะก้าวเข้าไปสู่ระดับของความดีได้ เพราะว่าขาดคุณธรรมประเภทนี้ ฉะนั้นถ้าว่าการขาดคุณธรรมประเภทนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าพวกเราเป็นอภัพพบุคคล เป็นบุคคลที่เอาดีไม่ได้ พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่สายเกินไป <coughs> คำว่าอภัพพบุคคลนั้นหมายความว่าบุคคลที่ไม่เอาจริงเอาจัง เราก็กลับเสียใหม่ได้ กลับเป็นคนจริงคนจังเสีย การเจริญพระกรรมฐานถึงขั้นอรหัตผลไม่ใช่ของยาก เพราะไม่มีการลงทุน เราลงแต่กำลังใจอย่างเดียว ฉะนั้นถ้ากำลังใจเข้มแข็ง ก็หมดเรื่องกัน ไม่มีอะไรหนักสำหรับท่านที่มีอารมณ์ใจเข้มแข็ง และก็เป็นคนมีความฉลาด ฉลาดในที่นี้ต้องหลีกจากกิเลส จงอย่าเอากิเลสมาฉลาด จำพุทธภาษิตไว้ว่าอัตนาโจทยัตตานัง จงเตือนตนด้วยตนเองกล่าวโทษโจทย์ความผิด อย่าไปโยนความผิดอย่าไปโยนโทษให้ไปอยู่กับใคร ถ้าความเร่าร้อนในใจเกิดขึ้นกับเรา เราต้องแสวงหาความผิดของตนเอง กล่าวโทษโจทย์ตนเองไว้เสมอถ้าเราไม่เลวไม่มีความเร่าร้อน ถ้าหาความเลวในชาตินี้ไม่ได้ก็ต้องไปค้นคว้าหาความเลวในชาติต่อๆกันมา <coughs> ในเมื่อเราพบหรือไม่พบเราก็ในที่สุดเราก็ยกประโยชน์ให้แก่ขันธ์ห้า เพราะว่าเรามีขันธ์ห้าเราจึงมีความเร่าร้อน ถ้าเราไม่มีขันธ์ห้าเราไม่ติดอยู่ในขันธ์ห้าคือขันธ์ห้าของเรา เราไม่ติดในขันธ์ห้าของคนอื่น เราไม่ติดในทรัพย์สินทั้งหลายทั้งหมดในโลกเราจะมีทุกข์มาจากที่ไหน ผลที่สุดเราก็มายกโทษให้แก่ใจของเราว่าใจเรามันเลว ใจเราชอบเกาะสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นสาระ ถ้ากำลังใจของท่านทรงได้แบบนี้ความเป็นอรหันต์เป็นของไม่ยากและใช้เวลาไม่นาน กำลังใจของท่านต้องดูตัวอย่างเมื่อสมัยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ที่ควงไม้สีมาโพธิ์ในคราวนั้น องค์สมเด็จพระภควันทรงตั้งอธิษฐานจิต ว่าเลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งลงไปก็ตามที ชีวิตตินทรีย์ของเราจะสลายไปก็ตามถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้ ความจริงน้ำพระทัยขององค์สมเด็จพระชินสีห์ตอนนี้ท่านต้องจำและก็ทำตามด้วย อย่าทำตนเป็นอภัพพระบุคคล สำหรับอานาปานุสติกรรมฐาน เราเริ่มทำใหม่ๆรู้สึกว่าอยากเป็นของยากไปนิดหนึ่ง คำว่ายากก็คือกำลังใจของเรายังเข้มแข็งไม่พอ ความจริงงานที่ผ่านมาสำหรับผม ผมมีความเข้าใจถึงความยากความลำบากในการเจริญพระกรรมฐานในเบื้องต้น แต่ได้ว่าความยากความลำบากของผมดูมันว่ามันจะมีอยู่สามวันเท่านั้น ในความรู้สึกในด้านของสมถภาวนา ขอได้โปรดอย่าคิดว่าผมเป็นพระอรหันต์ภายในสามวันนับแต่บวช แล้วก็จงอย่าคิดว่าผมเป็นพระอรหันต์เสียแล้ว ถ้อยคำใดๆที่เป็นคำสอนคำสอนขอให้ถือว่าเป็นคำสอนที่มาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเราก็มาอธิบายสู่กันฟัง และขอทุกท่านจงอย่าหลงตัวว่าเป็นผู้ทรงฌานเป็นพระอริยเจ้า ความเป็นพระอริยเจ้าไม่ต้องประกาศ เห็นหน้าปั๊บรู้จักได้ยินชื่อก็รู้ว่าเป็นพระอริยเจ้า หากว่าท่านยังไม่เป็นแล้วก็หลงว่าเป็นนี่มันจะซวย ไม่ต้องประกาศเขาความดีอยู่ที่เราเราไม่ได้บวชเพื่อการบูชาของชาวบ้าน เราบวชเพื่อด้วยความเพื่อความดับไม่มีเชื้อ มาพูดกันถึงด้านอานาปานุสติกรรมฐานที่มันมีความหนักอยู่หน่อย นั่นก็คือในตอนต้นที่เราเริ่มปฏิบัติ อาศัยที่ใจของเรามันหยาบมาก่อน อาศัยที่อารมณ์ของเรามันหยาบมาก่อน อาศัยที่เราไม่ได้ใช้สติสัมปชัญญะควบคุมกำลังใจ อารมณ์ใจมันเชื่องกับความคิดที่ไม่มีขอบเขต ตอนนี้ในเมื่อองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ แนะนำให้เราใช้อานาปานุสติกรรมฐาน ก็เพื่อเป็นการป้องกันหรือยับยั้งหรือว่าประหัตประหารอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต ฉะนั้นต่อไปท่านจะเจริญสมถะกองไหนก็ตาม จะเจริญภาวนากองไหนก็ตามหรือ หรือว่าจะเจริญวิปัสสนากองใดก็ตาม เป็นอันว่า ส่วนนั้นๆกรรมฐานกองนั้นๆจะเว้นอานาปานุสติกรรมฐานไม่ได้ อันดับแรกขอให้ทุกท่านทำอานาปานุสติกรรมฐานให้เข้าถึงฌานสี่ เอากันจริงกันจัง อย่าสักแต่ว่าทำความกลุ้มมันจะเกิดขึ้นนิดหน่อย เพราะว่าใหม่ๆเราจะควบคุมกำลังใจให้มันทรงอยู่ ใจมันก็คงจะแยกไปโน่นแยกไปนี่คิดโน่นคิดนี่ คิดป้วนเปี้ยนเรียกว่านอกรีดนอกรอย อย่างนี้อย่าเพิ่งตกใจว่าเราจะไม่ดี ถ้าบังเอิญ เราทำกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกควบอนุพุทธานุสติกรรมฐาน ไปได้สักนาทีสองนาที จิตนี้ไม่เกิดอารมณ์พร่าน แล้วต่อมารู้มีความรู้สึกตัวโอ๋หนอ นี่ใจเราออกนู่ลอกทางไปเสียแล้วหรือ เราก็ดึงอารมณ์เข้ามา ดึงอารมณ์เข้ามาจับอานาปานุสติกรรมฐานให้เป็นปกติ กับพุทธานุสติกรรมฐานควบคู่กัน ประเดี๋ยวหนึ่งมันก็ไป มันไปเรารู้ตัวเราก็จับมันมาใหม่ การทำอย่างนี้จงอย่าทำแต่เฉพาะเวลาที่ได้ยินคำสอน จงใช้เวลาของท่านตลอดวัน ที่ทำงานอยู่พูดอยู่กินอยู่ขี้อยู่เยี่ยวอยู่ เดินอยู่นอนอยู่ ยืนอยู่ ใช้เวลาเป็นปกติ คำว่าเวลาเป็นปกติจะถามว่าเวลาพูดรู้ลมหายใจเข้าออกได้หรือ เวลาพูดนั่นจริงๆเราจะขาดเฉพาะภาวนาเท่านั้น การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นของไม่ยาก เพราะอะไรจึงว่าไม่ยาก ถ้าหากว่าเรารู้ไปด้วยมันเป็นของไม่ยาก มันไม่ได้ห้ามปากของเราพูด เวลาทำงานจะรู้ลมหายใจเข้าไปออกเข้าออกไปด้วยมันก็ไม่ได้ห้ามมือเราทำ เวลาเราจะเดินไปไหนเราจะรู้ลมหายใจเข้าออกมันก็ไม่ได้ห้ามเดิน เป็นอันว่าลมหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็ลืมบ้างไม่ลืมบ้างเป็นของธรรมดา แต่ถ้าว่าท่านทั้งหลายมีความเข้มแข็งของจิต ตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนจริงๆ อาการของอารมณ์อานาปานุสติกรรมฐานจะรู้สึกว่าไม่ยาก แต่ถ้าว่าเวลาที่ท่านทั้งหลาย จะฝึกไปผมขอแนะนำ ว่าควรจะตั้งเวลาทรงฌานไว้ด้วย เพื่อประโยชน์ในขณะที่จิตของท่านเข้าถึงฌานด้วยอำนาจพุทธานุสติกรรมฐานหรือว่าอานาปานุสติกรรมฐาน ในตอนนี้ผมจะพูดเฉพาะอารมณ์ของอานาปานุสติกรรมฐาน แต่ถ้าว่าเวลาที่ท่านว่างจากความพูด พูดคุย เวลาที่พอที่จะภาวนาได้ให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโธไปด้วยไม่ใช่ของแปลกเป็นของดี ถ้าภาวนาไม่ได้ปากมันต้องพูดใจมันต้องคิดอย่างอื่นก็ใช้แต่อานาปานุสติกรรมฐาน อานาปานุสติกรรมฐานจะทำให้ท่านสบายใจ มีความสุข จงอย่าลืมว่าวันทั้งวัน ผมไม่ได้บอกให้ท่านไปคิดเรื่องอื่น ให้คิดถึงอานาปานุสติกรรมฐาน หากว่าจะมีคำถามเข้ามาว่าถ้าจะทำงาน ถ้ากำหนดรู้อานาปานุสติกรรมฐานขึ้นลมหายใจเข้าออกงานไม่เสียหรือ ผมก็ขอตอบว่างานที่ท่านทำมันจะเป็นงานที่ดีที่สุด เพราะว่าอานาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ละเอียด เป็นอารมณ์ทรงสติสัมปชัญญะ ขณะที่เราจะคิดงานก็วางอานาปานุสติกรรมฐานสักครู่หนึ่ง ใช้การคิดพิจารณา แต่ความจริงคนที่เขาคล่องแล้วเขาไม่ทิ้งอานาปานุสติกรรมฐาน เพราะว่าขณะที่จับอานาปาอยู่ใช้ขนาดต่ำๆแค่อุปจารสมาธิ ตอนนั้นอารมณ์จิตมันเป็นทิพย์ เมื่ออารมณ์จิตเป็นทิพย์ปัญญามันก็เกิด ในเมื่อปัญญาเกิดงานที่ท่านจะทำมันจะมีอะไรยาก ขอจงพยายามทำกันให้จริง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกี้นี้พูดว่าเวลาที่เจริญไปขอท่านนั้นหลายตั้งเวลากำลังฌานไว้ด้วย นั่นก็คือหาเวลาตั้งไว้ด้วยการนับก็ดี หายใจหายใจเข้าหายใจออกนับเป็นหนึ่ง หายใจเข้าหายใจออกนับเป็นสองจะนับไปเลยก็ได้ ถึงสิบ เนี่ยตั้งจิตไว้ว่าตั้งแต่หนึ่งถึงสิบนี้จะไม่ไม่ยอมให้จิตของเราแลบไปสู่อารมณ์อื่น ถ้ามันไปสู่อารมณ์อื่นเมื่อไรเราจะตั้งต้นใหม่ทันที แต่หากว่าถ้าถึงสิบแล้วจิตของเรายังดีมีความสุขเราก็ยังไม่เลิก ตั้งต่อไปอีกสิบ เมื่อถึงสิบได้ยังไม่ยังดีอยู่เราก็ยังไม่เลิกต่อไปอีกสิบ ในระยะใหม่ๆแค่สิบต้นมันก็ไม่สามารถจะควบคุมได้ แต่ก็ต้องเราก็ต้องนำน้ำใจขององค์สมเด็จพระจอมไตรมาใช้ ว่าแค่สิบต้นจิตยังสั้นอยู่ สมเด็จพระบรมครูทรงดำริว่า เลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามทีชีวิตตินทรีย์จะตายก็ตาม ถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ลุกจากที่นี้ เราก็จงคิดว่าถ้าหนึ่งถึงสิบนี้เอาดีไม่ได้จะให้มันตายไปเสียเลย จิตพระนิดเริ่มตั้งต้นใหม่รักษาอารมณ์ใจให้เข้าถึงสิบ อย่างนี้เป็นจุดหนึ่ง แต่เมื่อนานๆไปถึงครึ่งเดือนแล้วถ้าว่ายังท่านยังทำแค่สิบผมก็ถือว่าเลวเกินไป สำหรับผ้ากาสาวพัส หรือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิงที่อยู่ในเขตนี้ เมื่อถึงเวลาสิบห้าวันผ่านไปท่านนั้นหลายยังรักษาอารมณ์ถึงสิบก็คิดว่าไม่ควรจะอยู่ในที่นี้ มันเลวเกินไปสำหรับเขตของพระพุทธศาสนา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผมทำมาก่อนผมรู้ อย่ามาอ้างเหตุอ้างผลใดๆทั้งหมด การอ้างเหตุอ้างอ้างผลกับบุคคลที่ผ่านมาแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ ทำไมแค่นับหนึ่งถึงสิบ มันเป็นเวลานิดเดียว ที่เขาใช้กันกว่าจะถึงเจ็ดวันเนี่ยนับหนึ่งเป็นร้อยแล้ว บางทีสองร้อยสามร้อยจิตมันยังสบาย ทำให้มันคล่องถ้าเราทำกันทั้งวันไอ้ความยุ่งของจิตมันไม่มี ความโลภมันก็ไม่เกิด ความรักในอารมณ์ต่างๆก็ไม่เกิด ความโกรธความพยาบาทมันก็ไม่เกิดความหลงมันก็ไม่เกิด มันจะเกิดมายังไงเพราะจิตมีสภาพรับอารมณ์อารมณ์เดียว ในเมื่อจิตมารับอารมณ์ที่เป็นกุศลทรงสติสัมปชัญญะด้วยอานาปานุสติกรรมฐาน และอะไรมันจะเข้ามาอีก ที่มันเข้ามาได้เพราะว่าพวกท่านทั้งหลาย มีหน้าที่แต่เพียงฟัง ดีไม่ดีกำลังสอนอยู่อย่างนี้ก็ไม่ฟัง ไปฟังวิทยุเสียบ้างไปนั่งคุยกันเสียบ้าง ไปทำงานกันเสียบ้างนั่นแสดงถึงความเลวอย่างหนักของพวกท่านจึงไม่ได้ดี อันนี้ผมขอพูดแต่เฉพาะคนที่ไม่สนใจ สำหรับท่านที่ดีก็มีอยู่มากที่สามารถปราบปรามอารมณ์ร้ายที่มีอยู่ในจิต ความหยาบในจิตหมดไปหรือแต่ความละเอียด คนที่มีความหยาบในจิตหมดไปเหลือแต่กองธรรมที่ละเอียดจะดูว่าเขามีความขยันขันแข็งในการงาน จิตใจเขาไม่ได้ฟุ้งพล่านไปในด้านโลกียธรรม มีความมุ่งมั่นโดยเฉพาะว่างานที่ทำนี่มันเป็นอามิสบูชา และการตั้งใจปฏิบัติงานโดยไม่คิดสินจ้างรางวัลมันเป็นปฏิบัติบูชาเป็นจาคานุสติกรรมฐาน เนื้อที่เราเรียกว่าพุทธังชีวิตังยาวนิพพานัง เรียกว่าการถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดจนกว่าจะเข้าพระนิพพาน เป็นอย่างนี้ที่พูดอย่างนี้จะถือว่าไปยกยอปอปั้นหลอกใช้คน ก็ดูน้ำใจของเขาว่าเขาทำงานเนี่ยเขาทำเพื่อตัวหรือว่าเขาทำเพื่อพระพุทธศาสนา เขาไม่เคยได้รับฟังว่าจะจ้างเท่าไหร่ ให้รางวัลเท่าไหร่เขาก็ทำกันด้วยความเต็มใจ การทำอย่างนี้เป็นพุทธบูชาคือเป็นปฏิบัติบูชาตรงในพระพุทธเจ้าพระธรรมในทรัพย์สินขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เขาทำกันอย่างนี้ผมก็ทำมาอย่างนี้ ไม่เห็นว่างานทำลายพระกรรมฐาน เวลาหยิบงานขึ้นมา จิตใจก็ตั้งหน้าโดยเฉพาะในการงานที่เราทำ สำหรับพระที่รักษาสมบัติของพระพุทธศาสนามีการผลัดเวรเปลี่ยนกันนี่เป็นพุทธังชีวิตังจริง ธัมมังชีวิตังสังฆังชีวิตังจริงเหมือนกัน ด้วยยอมพลีความสุขส่วนตัว เอามารักษาทรัพย์สินของพระศาสนา เวลาท่านเดินไปเดินมาแล้วก็ใช้การเดินเป็นเขตของการจงกรม อย่าปล่อยให้ใจมันเสียเวลา เวลานั่งอยู่ก็จับอานาปานุสติกรรมฐานเป็นปกติ ความจริงงานประเภทนี้ได้กำไรมาก หนึ่งรักษาทรัพย์สินของพระพุทธศาสนาเป็นการแสดงความกตัญญูในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สองใช้โอกาสใช้สมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนาไปด้วย ช่วยกำลังใจให้มีความสุขเข้าถึงอารมณ์ฌาน เป็นอันว่าสำหรับวันนี้ ก็ขอแนะนำท่านในส่วนที่จะใช้อานาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกรรมฐานควบคู่กันไป แต่ว่างานเฉพาะนี้เป็นงานเฉพาะอานาปานุสติกรรมฐาน คือจงพยายามใช้กำลังใจให้อยู่ในขอบเขต มีความเด็ดเดี่ยวถือว่าทำไม่ได้ให้มันตายไป พระอรหันต์ทั้งหลายที่ท่านบรรลุมรรคผลท่านก็เป็นคนมีสิบนิ้วเหมือนเรา สองมือสิบนิ้วมือละห้านิ้วมีอาการสามสิบสองเหมือนเรา ถ้าดูตามประวัติของท่านแล้วเรากับท่านไม่ต่างกันอะไรนัก เว้นไว้แต่ว่าเรามีกำลังใจเท่าท่านหรือไม่เท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานอน ก่อนจะนอนจับลมหายใจเข้าออกเป็นปกติจนกว่าจะหลับไป ให้มันหลับไปด้วยการลมหายใจเข้าออก ตื่นขึ้นมาใหม่ๆจะลุกขึ้นมาหรือไม่ลุกก็ตามเวลาเช้ามืด ใช้อารมณ์ใจให้มันถึงที่สุดทุกวันนี่ความจริงผมสอนมาแล้วนะเรื่องนี้นะ แต่เห็นบางท่านที่ผลุบผลุบโผล่โผล่นะ เป็นอันว่ารู้ผมรู้ว่าท่านเหล่านั้นไม่ได้สนใจอะไร เป็นน่าเสียดายชีวิตของท่านที่ตายแล้วมันจะต้องลงนรก เราจะประมาทกันเพื่อประโยชน์อะไร เห็นว่าพระพุทธศาสนาไม่ดีก็สึกไปมันก็หมดเรื่อง เธอว่าก็เหมือนกันเห็นว่าเขตพระศาสนาไม่ดีก็ออกไปเสียก็หมดเรื่อง อย่ามาอยู่ให้เปลืองที่ของพระศาสนาเพื่อประโยชน์อะไร เพียงแค่รักษากำลังใจเท่านี้ยังถือว่าลำบาก มันก็ควรแล้วที่จะต้องเป็นลากโครงทำงานให้มันสบายตามอัธยาศัยของตน นี่การพูดอย่างนี้จะถือว่าด่าใครไม่ใช่ เพราะต้องการให้ดี รักษากำลังใจนะมันเสียอะไรบ้าง เวลาเดินไปบิณฑบาตก้าวเท้าซ้ายหายใจเข้าก้าวเท้าขวาหายใจออก ทำมันไปจนกว่าจะบิณฑบาตจะกลับ แค่นี้จิตมันก็ทรงฌานแบบสบายๆอย่าไปหาเวลาที่ไหน ไอ้เรื่องที่ปรารภอะไรอย่างอื่นภายนอกจงรู้ตัวว่าเราบวชมาเพื่อนิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังกเหตวา เราอธิษฐานว่าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน ฉะนั้นทางใดก็ตามที่เป็นปัจจัยของพระนิพพานเราต้องทำให้ได้ เราต้องชนะใจอย่าลืมว่าวันเดียวสองวันมันไม่ชนะทำมันไปทุกวันมันต้องถึงคำว่าชนะ คำว่าไม่ชนะไม่มีถ้าเรามีความพยายาม ชาวนาเนี่ยเขาไถนาด้วยควายตัวเดียวไขทันเดียว หน้าที่สามสิบสี่สิบไร่เขาทำได้ เพราะว่าเขาใช้รอยไถน้อยๆแต่ว่าไถบ่อยๆไม่ยอมหยุด ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดแม้แต่อานาปานุสติกรรมฐานก็เช่นเดียวกัน มันจะกลุ้มมันจะกลัดประการใดก็ตามที เราถือว่ากิจนี้เป็นกิจที่เราจะต้องทำยอมตายมันเถอะสิ ถ้ามันทำไม่ได้ให้มันตายไป เดินไปเดินมาอย่าทิ้งอารมณ์อานาปานุสติ เดินไปก็ใช้เท้าไปเครื่องวัด ก้าวไปข้างซ้ายให้ใจออก ก้าวไปขวาให้ใจเข้าเอามันอย่างเงี้ยเรื่อยๆไป อย่าไปนั่งนึกไปนั่งคิดอะไรถ้าท่านทำกันอย่างนี้จริงๆผมให้เวลาอย่างเร็วที่สุด เพียงแค่เดือนเดียวอารมณ์ฌานในอานาปานุสติกรรมฐานเป็นของท่าน สำหรับที่จิตใจของท่านไหลเข้าสู่อารมณ์ฌานจะเป็นฌานไหนก็ตาม ฌานก็ดีอุปจารฌานก็ดี ใจของท่านนั้นหลายเหล่านั้นมีแต่ความเรียบร้อยของจิต มีอารมณ์แนบนิดในด้านแนบสนิทในด้านของกุศล นั่นการจะทำการจะพูดการจะคิดของแต่ละบุคคลเต็มไปด้วย อารมณ์ที่เยือกเย็นปราศจากเวรปราศจากภัย ไม่เดือดร้อนแต่กิจการงานใดๆที่มันจะเกิดกับเราหรือมันจะหมดไปจากสภาพของเรา เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ขอเตือนกันไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันพรุ่งนี้จะได้พูดถึงอารมณ์ของฌาน ในขณะที่ท่านนั้นไหลเอาจิตของท่านก้าวเข้าไปสู่ระดับอานาปานุสติกรรมฐานที่เป็นฌาน แล้วก็จะลืมว่าเฉพาะอานาปานุสติกรรมฐานนี้ผมจะแนะนำท่านถึงอรหัตผล จะได้ทราบว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระทศพลแต่ละตอนที่เราปฏิบัติควรทำให้เข้าถึงอรหันต์ได้ทุกจุด และต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลาย จงตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าที่ท่านจะเห็นว่าเวลานั้นเป็นการสมควร เพราะว่าผมไม่ให้เวลากับท่านให้ท่านทำตามอัธยาศัยของท่าน